สวัสดีครับแฟนๆทุกคนนะครับพบกับเจ๊ดำคลำเป้า เช่นเคยนะครับคลำกันแบบเน้นๆหยิบมาวิเคราะห์แบบจัดเต็ม 1 คู่นะครับวันนี้ครับคือวันพุธนะมองไปที่ฟุตบอลลีกรองของฟินแลนด์นะครับฟินแลนด์ยักษ์โคเน่นนะครับ 4 ทุ่มครึ่งบ้านเราอันดับ 11 ครับไมป้าพบอันดับ 7 คอกคูล่านะครับไมป้านี่ชนะ 1 แพ้ 4 นะส่วนคอกคูล่าชนะ 3 แพ้ 2 เรียกว่าฟอร์มก็ไม่ได้ดีด้วยกันทั้ง 2 ฝั่งนะครับแต่ว่าคู่นี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนในประวัติศาสตร์นะตัวผู้เล่นครับไมป้าวันนี้ใช้ยูโซไลติเนนครับยารีฮัสโซนะครับแล้วก็แอนโทนีฮัตทูเนนครับส่วนคอกคูล่าครับมีคายคูรินกาครับอาบูซานูนูนะครับและอาบูบากาดุมเบียนะคู่นี้คอกคูล่าบุกมาบังคับชนะ 2 สกอร์ แฟนๆจะเฮได้ครึ่งมุมปากอยากยิ้มกว้างต้อง 3 สกอร์ขึ้นไปซึ่งดูแล้วโอ้โหทำไมมันถึงได้โหดร้ายขนาดนี้เจ๊ดำมองว่าคู่นี้ไม่ได้ต่างกันเยอะนะฟอร์มหลังเนี่ยแถมดูแล้วไมป้าวันนี้เล่นในบ้านด้วยไม่น่าแพ้ทะลุถึง 3 สกอร์นะอย่างแย่ถ้าแพ้ก็ไม่น่าเละขนาดนั้นนะครับวันนี้มองเจ้าถิ่นกันแล้วกันครับไมป้าครับและนี่คือเจ๊ดำคลำเป้าแบบเน้นๆฟินแลนด์ยักษ์โคเน่น ไมป้าฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้รวมไปถึงกลุ่มแหลหน้าจอแอดไปได้เลยนะวันนี้เจ๊ดำคลำเป้าลาแล้วสวัสดีครับ